สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรมาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกปาฏิหาริย์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่เหมือนเดิมแม่หมอมีสิ่งดีๆ มามอบให้กับคุณนะคะ เซตนี้เป็นเซตเคลียร์พลังงานลบและปรับสมดุลนะคะ เป็นจักระนะคะ เป็นจี้ ชิ้นนี้เป็นยันสียันตรานะคะ เป็นเกี่ยวกับ ยันพระแม่ลักษมี เกี่ยวกับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความมั่นคง แล้วก็เป็นการเคลียร์พลังงานลบด้วยนะคะ เป็นเซตเคลียร์พลังงานลบ 555 บาทนะคะ สัญลักษณ์นี้นะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะ ปรับจักระปรับ องค์ความรู้อะไรอย่างเงี้ยของเราเป็นสัญลักษณ์ของมือคาบ้า สามเหลี่ยมกับหัวนะถ้าคนที่รู้จักนะคะ ก็ไปเซตนี้ 555 บาท เป็นเซเลไนท์แบบ เรียกได้ว่าพกพาสะดวกนะ พกพาสะดวก แต่ก็ใหญ่นิดนึง ใหญ่นิดนึง แต่ก็เก๋ๆแหละที่แม่หมอจะชอบวางไว้ตรงเนี้ย วางไว้ในโต๊ะของแม่หมอตลอด ก็ให้ชิ้นนี้ไปเลยนะคะ 555 บาท มีอยู่ 2 สัญลักษณ์นะ แต่ละสัญลักษณ์มีไม่เยอะนะคะ ใครสนใจก็ทักไลน์แม่หมอมาได้เลย เพราะว่าทำไมถึงไม่เยอะ แม่หมอจะเคลียร์พลังงาน ส่ง คือให้สินค้าทุกชิ้นนะมีพลังงานดีๆ มีพลังงานของความสมดุลความเสถียรก่อนที่จะส่งออกไปให้กับพวกคุณนะคะ มาดูว่าปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรกันบ้าง ขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แม่หมอขอดูพลังงานของคุณ ในตอนนี้ The World แล้วก็ The Tower The World กับ The Tower จบ สถานการณ์อะไรมาหรือเปล่า เป็นการจบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นจบสถานการณ์อะไร จบตัวตนเก่า จบความสัมพันธ์เก่า จบอะไรที่มันแบบว่า คือจบเลยอะจบสิ้น <laughs> ประมาณนี้เลย เริ่มต้นใหม่ ฉันเริ่มต้นใหม่ละ ฉันกลายร่างและอะไรแบบเนี้ย กลายเป็นคนใหม่ ตัวตนเดิม ร่างเดิม ไม่มีแล้ว 9 ดาบ 9 ไม้เท้า แล้วก็ The Lover 9 ดาบ 9 ไม้เท้า The Lover เกี่ยวกับความรักเหรอ เกี่ยวกับความรัก พลังงานของคุณในตอนนี้คือ ก็ที่ผ่านมามันก็เครียดแหละเนาะ ตอนที่จบ ตอนที่เจอสถานการณ์แย่ๆ มันก็เครียดแหละ แต่เขาเอาอยู่ แม่หมอ ตอนนี้ฉันก็ไหว ผมก็ไหว ไปต่อได้ ยังพร้อมจับไม้เท้า ยังพร้อมจับ passion ของตัวเองไปต่อ ทำยังไงได้ล่ะ ในมัวเป็นอย่ามัวไปนั่งจมกับความทุกข์ความเครียดอะ มันก็ไม่มีอะไรเกิดประโยชน์อะ มันมีแต่เกิดโทษกับตัวเองอะ คุณได้สติขึ้นมา คุณเลยแบบจับไม้เท้าดีกว่า จับการ action การ passion การดำเนินชีวิตต่อไปดีกว่า แล้วก็ นึกถึงข้อดีของตัวเอง นึกถึงข้อดีของสถานการณ์ที่ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น มันเป็นข้อดีทั้งนั้นนะ คุณได้ประสบการณ์นะ ยังไงคุณก็ได้ ถึงแม้ประสบการณ์นั้นจะแบบโคตรเจ็บเลยหรืออะไรก็ตาม แต่คุณได้ประสบการณ์นะ แม่หมอเชื่อได้ว่าถ้าคุณมองในมุมเนี้ยมันได้จริงๆได้ยังไงแม่หมอเขาทิ้งฉันไปอะไรอย่างเงี้ยได้สิคุณได้อิสรภาพอ่ะคุณได้เห็นแล้วว่า เรายังสามารถมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตเราไม่ต้องไปจมกับเรื่องอะไรที่มัน toxic ก่อนที่คนเราเนี่ยสมมติเรื่องความรักนะ ก่อนที่คนเราจะจบความสัมพันธ์กันนะมันมีควันอยู่แล้วล่ะก่อนที่ไฟมันจะลุกอ่ะมันมีควันอยู่แล้วแต่คุณเลือกที่จะไม่มองเห็นควันนั้นเท่านั้นเองแล้วก็ อยู่กับควันนั้นตลอดเวลาควันก็เข้าปอดทำให้คุณไอทำให้คุณหายใจไม่สะดวกมาตลอดแต่คุณไม่เคยมองเห็นแต่ณตอนนี้คุณได้เห็นแล้วล่ะประสบการณ์ของคุณคุณได้เห็นแล้วว่าก่อนที่เหตุการณ์อะไรมันต่างๆมันจะเกิดขึ้นนะมันมีเหตุปัจจัยของมันและคุณในจุดนี้คุณก็รู้คุณออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วไม่ได้อยู่ในความ toxic ตรงนั้นและไม่มันอาจจะ toxic มาก toxic น้อยก็แล้วแต่กรณีนะแต่คุณไม่ได้ไปสูดควันพิษอะไรต่างๆโดยที่คุณไม่รู้ตัว อากาศที่เป็นมลพิษค่า PM อะไรต้องมีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรามองไม่เห็นแต่เราก็ได้รับตรงนั้นเข้าไปก็เหมือนกับสิ่งที่คุณเจอนั่นแหละนะคะเหมือนสิ่งที่คุณเจอคุณพร้อมที่จะไปต่อแล้วก็โอเคฉันเริ่มใหม่ฉันไปต่อแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นว่าชีวิตหลังจากนี้เราจะทำอะไรได้ดีที่สุดอะเหมือนคนที่หลุดออกมาจากภวังค์ความเศร้าแล้วนะคุณอะจบเหมือนตัวตนใหม่เกิดขึ้นตัวตนใหม่ The World คนที่มีประสบการณ์ละนะมีประสบการณ์มาก มากเรียกได้ว่ามากมากมากเลยด้วยซ้ำ คนที่ประสบความสำเร็จอะใช่ว่าเขาไม่เคยล้มเหลว คุณก็เหมือนกัน คนที่จะประสบความสำเร็จอะก็ต้องผ่านความล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้นมีใครที่เกิดมาไม่ประสบมีใครที่เกิดมาแล้วประสบความสำเร็จเลยไม่มี ยังไงก็ไม่มี พระศาสดาเรายังเจอโอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายครูทางด้านจิตวิญญาณหลายๆคนก็เจอทุกคนน่ะต้องเจอ กันแบบเยอะอะเพื่อที่จะให้วันหนึ่งเรามีประสบการณ์ของชีวิต ได้แบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้น เราไม่ใช่ไข่ ที่จะแบบเปลือกบางๆอะไรมากระทบก็แตกไม่ใช่ละ เปลือกไข่ของคุณแม่หมอเปรียบเทียบเนาะเปลือกไข่ของคุณนั้นจะหนามากเหมือนเปลือก ไดโนเสาร์เหมือนเปลือกอะไรที่มันหนามากเปลือกมังกร เปลือกอะไรก็ได้เปลือกมังกรก็อย่างคนเคยดูหนังนะก็จะเข้าใจนะเปลือกมังกรเป็นแบบไหน ก็จะหนากว่าไข่ไก่แหละพูดง่ายๆไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบนั้นคุณถูกกระเทาะกว่าอะไรที่มันไปค่อยๆค่อยๆกระเทาะกระเทาะมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะแบบเปลือกแข็งใช่ไหมพอเปลือกแข็งมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะแบบว่ามากระเทาะแล้วมันแตกเลย มันก็แค่อย่างน้อยมันก็แค่ร้าวๆเพื่อวันหนึ่งคุณจะได้แบบว่า พอตัวอ่อนโตเต็มวัยแล้วคุณจะได้ออกมาเป็น สิ่งที่เป็นตัวคุณจริงๆอ่ะคุณจะเข้าใจความหมายที่พี่หมอพูดไปไหมล่ะ คือถ้าไข่อ่ะมันบางมากๆเนี่ยคืออาจจะเป็นตัวตนคนที่ไม่มีประสบการณ์อ่ะมันก็เหมือนไข่เปลือกไข่ที่บางอ่ะเจออะไรมันก็แตกเจออะไรมันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ไม่ได้ฟักเป็นตัวถูกไหม และถ้าเป็นคุณน่ะผ่านประสบการณ์มาแล้วจนเปลือกของคุณน่ะมันแข็งแกร่งมากขึ้นไม่มีอะไรมาทำร้ายได้ง่ายๆจนกว่าคุณจะได้ออกมาดูโลกของคุณเองคุณจะได้เปิดเผยตัวตนของคุณเองคุณจะเก่งแบบนั้น แล้วมาไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับปาฏิหาริย์นี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะถ้าเป็นความ toxic เป็นความเสียใจจบสิ้นอะไรบางอย่างนะนี่คือปาฏิหาริย์นะคุณ นี่คือปาฏิหาริย์นะ จบเพื่อได้มีตัวตนใหม่ก็ถือว่าปาฏิหาริย์ละ The Empress ใครจะรู้ได้ว่าคนที่เคยเจ็บที่สุดคนที่เคยทรมานที่สุดคนที่เคยลำบากที่สุดจะกลายเป็นคนที่มีวาสนาบารมีได้ขนาดนี้ นั่นคือตัวคุณ นี่คือปาฏิหาริย์ มันคือของแท้อะปาฏิหาริย์ The Empress ก็คือ The Empress อะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ด้วยบารมีของตัวเองนะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ เด็กถือดาบได้เริ่มต้นใหม่ชัดเจนแล้วก็10ดาบเด็กถือเหรียญเด็กถือดาบ10ดาบ10ดาบใบนี้แหมเจ็บเหลือเกินเจ็บเห็นไหมร่องรอยความเจ็บปวดการใช้ชีวิต โอ้โหโชคโชนเหลือเกิน แต่มันจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้วเพราะอะไรเพราะว่าคุณได้สร้างตัวตนใหม่ของคุณขึ้นมาแล้วเป็นตัวตนที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ ใต้สำรับเป็น8ดาบคุณไม่เชื่อ คุณยังบอกไม่เชื่อแม่หมอฉันไม่เชื่อว่าฉันจะดีขึ้นมากไปกว่านี้ ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว คุณเหลือตัวคุณน่ะตัวคุณคือ power ตัวคุณคือพลังงานตัวคุณคือ สิ่งที่ดีที่สุด ทำไมยังไม่เหลือล่ะถ้าเกิดบางคนยังรู้สึกในใจว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆมันมืดแปดด้านจริงๆแล้วคุณเป็นใครล่ะคุณคือพลังงานถ้าคุณไม่มีนะ สมมุติว่าความรักสมมุติว่าเป็นความรักนะสมมติ ใครถ้าคนออกไปจากชีวิตของคุณน่ะแล้วถ้าตัวคุณน่ะไม่มีแล้วอ่ะคนคนนั้นจะอยู่หรือจะออกอ่ะก็ไม่มีค่าอะไรเลย ใช่ไหมถ้าชีวิตของคุณน่ะตัวของคุณไม่อยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้แล้วอ่ะให้คนที่ไม่ออกไปจากชีวิตของคุณนะเขายังอยู่ก็ตามแต่มันก็ไม่ได้มีค่ามันก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ดังนั้นตัวคุณนี่แหละคือเป็นคนเป็นอะไรที่มีความหมายที่สุด ถ้า หลายๆท่านยังรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เลยนั่นคือความรู้สึกของคุณส่วนหนึ่งนั่นคือความคิดที่ปิดกั้นความเป็นจริงของคุณเท่านั้นเอง นะคะจริงๆแล้วเนี่ยในตอนนี้คุณจะได้เริ่มต้นใหม่คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นความสุขของคุณจริงๆไพ่เด็กแต่ละใบเป็นไพ่ของความสุขได้เรียนรู้อะไรที่แปลกใหม่ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ได้วางแผนการใช้ชีวิตที่ไม่เคยจะวางแผนแบบนี้เลยเพราะว่าอาจจะเป็นความเคยชินเดิมๆที่ใช้ชีวิตเดิมๆมาตลอดเนี่ยแล้วเหตุการณ์เดิมๆนั้นมันจบสิ้นไปอ่ะ หลังจากนี้คุณจะได้วางแผนชีวิตแบบใหม่ๆ บางคนไม่เคยซื้อสมุดไม่เคยซื้อหนังสือไม่เคยซื้อปากกาเลยนานมากคุณอาจจะได้ซื้อสมุดหนังสือปากกาอะไรก็ตามเพื่อมาเรียนรู้การใช้ชีวิตเพื่อมาวางแผนการใช้ชีวิตเพื่อเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตในแบบของคุณจริงๆได้อิสระในการใช้ชีวิตในแบบของคุณจริงๆและคุณจะรู้สึกเป็นดั่ง The Empress จักรพรรดินีไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะอะไรเพราะว่าคุณได้รับอิสรภาพที่จะใช้ชีวิต The Empress เนี่ยก็คือเขาชี้นิ้วใช้อ่ะนึกออกไหม เมื่อก่อนคุณอาจจะคนอื่นชี้นิ้วให้คุณว่าเอานั้นให้หน่อยสิเธอทำอย่างนี้สิเธอทำอย่างนั้นสิแต่ตอนนี้คุณน่ะชี้นิ้วตัวเองได้เลยว่าฉันจะไปอย่างนั้นนะฉันจะไปแบบนี้นะ นั่นคือปาฏิหาริย์ที่คุณ บางคนน่ะอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยเหรอเขาเรียกปาฏิหาริย์ จริงๆมันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆปาฏิหาริย์ไม่ใช่ว่าคน หรือเหตุการณ์ที่มันไม่โอเคอ่ะวนกลับเข้ามา คุณเข้าใจไหมสมมติว่าคนรักโอ้ฉันอยากให้คนรักกลับเข้ามาจริงๆจริงๆไม่บอกว่าไม่ใช่ปาฏิหาริย์ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะล้วนไม่มีความบังเอิญสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณจักรวาลและเบื้องบนท่านวางไว้แล้วและคุณมีโซแพนไว้แล้วว่าคุณจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพื่อจะได้ปลดแอกบางอย่างในตัวของคุณเพื่อจะได้กระเทาะเปลือกบางอย่างในตัวของคุณให้มัน กระจ่างชัดขึ้น ถ้าเกิดในตอนนี้คนคนนั้นกลับมาหรือสถานการณ์นั้นมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วนะคุณจะไม่ได้เก่งขนาดนี้คุณจะไม่ได้รู้สถานการณ์ขนาดนี้หรอก คุณจะไม่ได้เป็นเปลือกไข่ที่มันแข็งแกร่งขนาดนี้เป็น เขาเรียกว่าคนที่จะกำลังกลายเป็นมังกรกำลังกลายเป็น อะไรอะที่มันดูแบบว่าแข็งแกร่งมากๆถ้าเกิดไม่เจอเหตุการณ์นั้นคุณจะไม่รู้เลยว่าตัวเองแข็งแกร่งขนาดไหน นั่นคือปาฏิหาริย์ ราชินีถือดาบเนี่ยเห็นไหมเก่ง เก่งฉลาดอาจจะความเก่งความฉลาดเนี่ยไม่ได้ใช้เลยที่ผ่านมาถูกดองไว้ถูกเก็บไว้มีแต่คนอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่ได้เห็นความสามารถของคุณหรืออะไรก็ตามแต่ณตอนนี้คุณจะอยู่จุดที่แบบ perfect ที่สุดอะ The Empress ประกบด้วยราชินีถือดาบเนี่ยคือจุดถึงบารมีจุดแห่งความรู้ ได้เอาออกมาใช้แล้วใครก็ว่าฉันไม่ได้ อิสระภาพชั้นเยี่ยมมากๆ ราชินีถือถ้วยอีกคุณเห็นไหมดีแน่นอนดีแน่นอนดีแน่นอนมันมีแต่ดีอ่ะมันมีแต่ได้กับได้อ่ะชีวิตของคุณอ่ะปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคุณคือมีแต่ได้กับได้อ่ะในตอนนี้ก็คือคิดโปรเจกต์แล้วเริ่มคิดโปรเจกต์เนี่ยเด็กถือดาบกับประกบด้วยหนึ่งดาบเนี่ยเริ่มที่จะคิดโปรเจกต์ทำอะไรละเห็นมงกุฎไหม มงกุฎมีให้ใครมงกุฎมีให้ราชินีและราชาเท่านั้น ดังนั้นคุณน่ะเป็นราชินีและราชานะคุณเป็นนายเหนือของคุณ นายเหนือหัวของคุณเองไม่มีใครเป็นนายเหนือหัวของคุณ ดังนั้นในตอนนี้คุณจะได้สวมมงกุฎในตำแหน่งของคุณ ในความเป็นมนุษย์ ฉันจะเกิดมาเป็นมนุษย์ชื่อนี้ชื่อนี้ตรงนี้นะในโลกเนี้ย คุณจะได้เป็นราชินีหรือราชาของคุณเอง สมมติฉันเป็นชุริกรเนี่ย ในดินแดนของฉันเองในโลกของฉันเนี่ยฉันก็เป็นราชาราชินี ชุริกรก็เป็น ราชินีก็ได้อะชุริกรก็เป็นราชินีของแคว้นของชุริกรเองอะไรแบบเนี้ยคือแบบนั้นน่ะแม่หมอจะยกตัวอย่าง อย่างคุณชื่ออะไรอ่ะคุณชื่ออะไรก็นั่นแหละหลากหลายออกไปเนี่ยคุณก็เป็นราชินีเป็นราชาของแคว้นของคุณนั่นแหละคุณจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ มันเรื่องจริงนะ ห้าถ้วยเราไม่ต้องไปเสียใจนะ10ดาบอ่ะอย่าไปเสียใจแม่หมอห้ามคุณไม่ได้แต่แม่หมอจะบอกคุณไว้เวลาจะช่วยเยียวยาคุณถ้าคุณเปิดใจให้เวลาเยียวยา ปล่อยให้สถานการณ์ในเมื่อมันทุกข์มันเศร้าเนี่ยก็คือปล่อยมันไปก่อนความเศร้ามันยังกัดกินคุณอยู่ความทุกข์ยังกัดกินคุณอยู่แต่คุณอย่าพยายามไปดึงเอาเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะกลับมาอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเป็นพอแล้วคุณจะเข้าใจว่าคุณโตขึ้นเวลาเยียวยาคุณได้จริงๆเวลาสามารถเยียวยาคุณได้ แต่อย่าเอาอดีตเข้ามาอยู่ในเวลาปัจจุบัน มันจะไม่สามารถเยียวยาได้เลยมันจะช้าพูดง่ายๆมันอาจ จะสามารถเยียวยาได้แต่ว่ามันจะช้านิดนึง ยังไงซะเวลาก็ ทำให้คุณดีขึ้น แต่ในปัจจุบันเนี่ยคือสำคัญที่สุดคุณจะต้องใช้ชีวิตในแบบที่มีความสุขนะให้อิสระกับตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำมันเป็นเรื่องที่แม่หมอพูด ตลอดไม่ว่าแม่หมอจะทำช่องไหนนะ3ช่องที่แม่หมอมีเนี่ย แม่หมออยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองอ่ะนั่นคือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นแล้วล่ะนั่นคือปาฏิหาริย์ของคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะเราต้องการอิสระทุกๆอย่างถ้าเราไม่ได้ให้อิสระกับตัวเราเองเลยอ่ะอิสรภาพในด้านอื่นๆนะเราก็ไม่พึงจะได้อ่ะ แต่ถ้าคุณให้อิสระกับตัวเองว่าตัวเองมีความคิดมี passion แบบนี้ ความคิดและ passion ของคุณอ่ะแม่หมอเชื่อได้ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมอะไรอ่ะเพราะคนส่วนใหญ่ก็รู้ศีลธรรมมันดีงามมันคืออะไรเรารู้ ดังนั้นความคิดการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ ผิดศีลธรรมมันก็เป็นเหอะเป็นตัวของตัวเองเหอะคุณจะใส่เสื้อสีอะไรคุณจะทำยังไงคุณจะ จบจากสถานการณ์อะไรมาคุณก็เริ่มต้นได้ใหม่เสมอนั่นเป็นสิ่งที่คุณมีอำนาจสูงสุด มันไม่มีอะไรที่คุณเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เพียงแค่อารมณ์หรือความคิดหรือตรรกะบางส่วน บอกกับคุณเท่านั้นเองว่าคุณไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้แล้วจริงๆคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้แล้วเป็นตัวตนที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณจริงๆนะแต่บังเอิญเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมันต้องผ่านการเจ็บที่สุดแต่มันจะเป็นผลที่สุดมันจะเป็น สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับคุณแน่นอนนะคะ Justice เนี่ยไม่มีความบังเอิญบอกแล้ว Justice คือกฎแห่งกรรมกฎของการกระทำกฎ ต่างๆบนโลกมนุษย์ใบนี้เป็นกฎที่ยุติธรรมเสมอถ้าเป็นกฎแห่งกรรมคือกฎแห่งการกระทำนะยุติธรรมเสมอสิ่งที่คุณเจอให้คุณคิดไว้ว่าเราเคยกระทำมาแล้วในภพชาติใดภพชาติหนึ่งถ้าภพชาตินี้เราไม่เคยกระทำเพราะแม่หมอเนี่ยดูกับตัวเองเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่หมอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพด้วยนะแม่หมอไม่เคยที่จะเป็นดุร้าย <laughs> ดุร้ายฆ่าสัตว์หรืออะไรแบบนี้แบบไม่ได้เป็นคนที่สายโหดอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายจิตใจใครหรืออะไรใดๆเลย ไม่ได้แตะต้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้มาก มากก็มีบ้างสมัยเด็กๆก็มีบ้างตบยุงอะไรต้องมีอะไรของแม่หมอเนี่ยแหละก็มีบ้าง แต่ สิ่งที่ได้กลับมามันเป็นกรรมที่เรียกได้ว่ามันเหมือนคนที่ทำปาณาติบาตมาเยอะมากๆอ่ะทีนี้ก็สงสัยตัวเองว่าทำไมเราเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจนวันนึงเรามากระจ่างชัดในจิตเลยว่ามันเป็นการกระทำในหลายยุคหลายสมัยเพราะเราไม่ได้เกิดมาเพียงแค่ภพชาตินี้ภพชาติเดียวเราเกิดมาหลากหลายมิติหลากหลายภพชาติมากๆแล้วการกระทำของเราอ่ะมันก็จะมีทั้งถูกทั้งผิดทั้งดีทั้งไม่ดีแต่เราเลือกที่จะมาแก้ไขในภพชาตินี้เรื่องอะไรถามว่าการกระทำในกฎของกรรมเนี่ยนะมันยุติธรรมเสมอก็จริงอ่ะ แต่เราเลือกถ้าว่าเราไม่เลือกนะคุณเอ้ยคุณไม่ได้ ไอ้นั้นหรอกไม่ได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้หรอกเพราะว่าคุณคิดว่าเราจะทำแต่กรรมดีตลอดเหรอเราเลือกว่าจะมาแก้ไขเรื่องนี้มากกว่าที่มันเป็นการกระทำที่เรารู้สึกผิดที่สุด พอเราเลือกที่จะมาแก้ไขตรงนี้ว่าเรามาต้องมารับกรรมตรงนี้เพื่อให้เข้าใจพอเราเข้าใจปุ๊บปัญญาเกิด ทีเนี้ยพอปัญญาเกิดปุ๊บทุกอย่างมันเหมือนถูกจับวางได้ลงตัวคือเจ็บแต่จบ แบบนั้นเลยเจ็บแต่จบจะไม่วนลูปและขอให้เจ็บแต่จบจริงๆอย่าไปดึงเอาสภาวะเดิมๆเข้ามาใช้นั่นคือปาฏิหาริย์ของคุณนั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณแบบสมเหตุสมผลที่สุดไม่มีความบังเอิญอย่าไปคิดว่าตัวเองโอ้โห วาสนาน้อยช่างด้อยค่าเหลือเกินเวรกรรมอะไรของฉันพูดได้เวรกรรมอะไรของฉันว่ามันเป็นการกระทำเรารู้ว่ามันเป็นเวรกรรมของเราแล้วเราจะออกจากเวรกรรมนี้ได้ยังไงเราจะออกจากเวรกรรมนี้ได้ยังไงคือการให้อภัยคนที่เขาทำกับเราแล้วก็ทบทวนตัวเองว่าเราผิดพลาดอะไรแล้วเราแก้ไขใหม่ทุกอย่างเกิดขึ้นฉันใช้หมดแล้วพอโอเค ขอโทษนะขอโทษเจ้ากรรมนายเวรนะขอโทษเขานะขอโทษที่การกระทำของเราใดๆกับต่างๆเนี่ยแต่เราต้องขอโทษนะ ตรงนี้เราอาจจะมีประเด็นกับใครคุณบอกว่าคุณขอโทษเขาไม่ได้หรอกเขาผิดอะไรอย่างเงี้ยโอเคคุณขอโทษเขาไม่ได้ไม่ต้องขอโทษในตอนนี้นะคะแต่คุณจะต้องขอโทษการกระทำในอดีตที่คุณทำกับใครไว้สักคนหนึ่งอ่ะ โอ้มันเจ็บอย่างนี้นี่เองคุณจะต้องระลึกคุณจะต้องรู้คุณจะต้องเข้าใจและโน้มเข้ามาหาตัวเองว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วคุณจะปลดล็อกพันธนาการตรงนี้ได้คุณจะ ใช้ชีวิตไม่ต้องวนลูปกลับมาที่เดิมๆแล้ว The Chariot คุณได้ไปต่อนะคะ คุณได้ไปต่อเหมือนคนที่เล่นเกมอะไรสักอย่าง คุณได้ไปต่อ The Sun ความสำเร็จรอคุณอยู่ ความสดใส ความกระจ่างชัด ปาฏิหาริย์ที่สดใสมากๆ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของไพ่ ทาโร่ คุณได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมา คุณได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาไม่ต้องห่วงหรอก ทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอน และคุณจะขอบคุณชีวิตของตัวเอง คุณไม่เสียดายเลยที่เหตุการณ์ต่างๆที่มันทำร้ายใจคุณเนี่ยเกิดขึ้น วันหนึ่งคุณไม่เสียดาย วันหนึ่งคุณจะขอบคุณได้ มีความสุข เลิศมาก เป็นปาฏิหาริย์จริงๆ ไม่คิดเลยว่า โอ้ คุณเห็นไหม แม่หมอสับไพ่แล้ว Justice ก็ยังขึ้น ไม่ต้องห่วง ไม่มีความบังเอิญ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ จะได้รับผลที่ดีละ ไอกระบวนการต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะมันมาทำให้คุณได้ตื่น มันมาทำให้คุณได้รู้ มันมาทำให้คุณได้กระเทาะเปลือก แล้วก็สง่างาม แข็งแกร่ง เอาเป็นว่าดุจมังกรผงาดฟ้า แบบนี้ เอาแบบนั้นเลย จริงๆ แบบนั้นเลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่แม่หมออย่าไปคิดแบบนั้น ถ้าคุณคิดแบบนั้นเท่ากับคุณเตะตัดขาตัวเอง มาดูซิว่า ปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ จะสร้างอะไรให้กับคุณได้อีก การสร้าง การ create การเพิ่มพูน การเติมเต็ม ความผาสุก ความสุขสบาย การอยู่ดีกินดี The Empress ก็มาเห็นไหม เนี่ย การอยู่ดีกินดี ความสุขสบายอ่ะ ชีวิตคุณ perfect อ่ะ Luxury อ่ะ บอกได้เลย Luxury สวยงาม คุณไม่ต้องห่วงว่าคุณจะรูปร่างแบบไหน หุ่นแบบไหน ผิวแบบไหน ฉันจะเป็นเพศสภาพไหน อะไรยังไง คุณสวยในแบบฉบับของคุณ คุณงามในแบบฉบับของคุณ คุณหล่อในแบบฉบับของคุณ คุณดูดีในแบบฉบับของคุณ นั่นคือความภาคภูมิใจ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเห็น เห็นความสวยงามของตัวเอง ไม่มีใครเห็นช่างเขา เราจะไปสนใจทำไมคนอื่นจะเห็นไม่เห็น แต่คุณเห็นตัวเองหรือเปล่า คุณเห็นความสวยงามของตัวเองหรือเปล่า คุณเห็นสิ่งดีๆของตัวเองหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเห็นนะคะ ไพ่ดีมากเลย จิตวิญญาณนำทาง Spirit Guide นะ จิตวิญญาณนำทาง คุณจะได้ ตื่นรู้แน่นอน คนที่ตื่นรู้ คนที่เข้าสู่กระบวนการการตื่นรู้ส่วนใหญ่เขาจะเจออะไรที่มัน toxic อย่างนี้แหละ เพื่อทับปลุกให้เขาตื่น พอตื่นปุ๊บเนี่ยจะขอบคุณทุกสถานการณ์เลย แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็น soul plan ของเราจริงๆ บางคนไม่รู้หรอกนะว่าโอ้จะเจออะไรเยอะขนาดนี้ ฉันต้องเจออะไรหนักขนาดนี้ แต่คุณขอบคุณได้อะพอวันหนึ่งพอคุณเจอตัวตนข้างในปุ๊บ พอเจอจิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณปุ๊บ เจอจุดประสงค์เข้าใจเขาเรียกว่าตื่นแล้วกันนะ คุณจะขอบคุณทุกอย่างว่าคุณผ่านมาได้ คุณไม่วนลูปแล้วคุณผ่านมาได้ หลังจากนี้ต่อไปเป็นการเติบโต หลังจากนี้ต่อไปเป็น จุดที่บารมีของคุณเติมเต็ม เติมเต็มเหมือนคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วได้สิ่งนั้นอะเหมือน เนรมิตชีวิตของตัวเองได้ นี่คือปาฏิหาริย์จริงๆแม่หมอการันตีได้เลยว่า นี่คือปาฏิหาริย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้จริงๆ ขอให้คุณสวยงาม ขอให้คุณสว่างไสวขอให้คุณสวมมงกุฎของตัวเองอย่าง สง่าผ่าเผย นี่แหละคือตัวฉัน มองไปข้างหน้าเนี่ยฟังคลิปแม่หมออยู่อะไม่ว่าคุณจะมองอยู่ที่ผนังเพดาน หรือมองอยู่ที่ทิวทัศน์หรือมองตรงไหนก็ตาม มองไปข้างหน้าแล้วก็บอกว่านี่แหละคือตัวฉัน นี่แหละคือชีวิตของฉัน ฉัน จะบันดาลชีวิตของฉันเอง หลังจากนี้ต่อไป แบบนั้นเลย คือปาฏิหาริย์อันนี้คือสร้าง power ให้กับคุณได้แบบเยอะมากๆ แม่หมอเป็นกำลังใจให้แล้วก็อวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่องเลยนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตามรับชมช่องของแม่หมอนะคะ แล้วก็การสนับสนุนของพวกคุณทุกช่องทาง พวกคุณมีส่วนช่วยให้เพื่อนๆหลายๆคน แล้วให้ทุกๆคนที่เข้ามาในวงโคจรการเดินทางสายจิตวิญญาณเนี่ยได้รับประโยชน์ คุณมีส่วนในนั้นนะคะ แม่หมอหวังว่าแม่หมอจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับคุณได้นะคะ เพราะว่าพวกคุณทุกคนคือเพื่อนที่ดีที่สุดของแม่หมอ ขอบคุณค่ะ